มา
อร่อยมาก คือวันนั้นอะไปเล่นงานที่อะไรบอกว่าให้เป๊กคือไปเล่นงานมาแล้วค่ะกลับแวะซื้อกินโคตรอร่อยจนวันเนี้ย คือทุกวันอะเราจะอยากผ่านรังสิตเพราะว่าอยากมาเจอร้านนี้แต่วันนี้เล่นรังสิตเว้ย
เออ เออ
โคตรอร่อยมาเลยร้านสับปอ ปอแรกคืออะไร
เออ โอ้ my god
หลายคนค่ะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวค่ะคุณจ๊ะ นงผณีหรือว่าจ๊ะอาร์สยามที่ต้องบอกว่าเจ้าตัวค่ะมีคิวงานยาวเหยียดข้ามปีนะคะหากใครอยากจะจองตัวคุณจ๊ะมาเล่นคอนเสิร์ตมาร้องเพลงเนี่ยต้องบอกว่าต้องจองข้ามปีค่ะและล่าสุดค่ะทางด้านคุณเป๊กวรยาค่ะซึ่งเป็นทั้งพี่สาวแล้วก็ถือว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณจ๊ะได้ออกมาโพสต์คลิปของคุณจ๊ะค่ะที่มีการไปนั่งรับประทานอาหารไปรับประทานส้มตำค่ะที่ร้านข้างทางค่ะเป็นร้านเจ้าเด็ดเจ้าดังย่านรังสิตซึ่งคุณจ๊ะเนี่ยต้องบอกว่าในวันนั้นก็มีการใส่ชุดนอนค่ะลงไปนั่งรับประทานต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนคลิปปกติค่ะไม่ได้มีดราม่าอะไรจนกระทั่งค่ะมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปของสาวจ๊ะค่ะว่าชุดนอนควรใส่เฉพาะตอนอยู่บนที่นอนค่ะก่อนจะมีชาวเน็ตรายอื่นๆเนี่ยเข้ามาตอบกลับแทนคุณจ๊ะแล้วก็พี่เป๊กค่ะว่าจริงๆเรื่องนี้ก็แล้วแต่คนสะดวก
มา
อร่อยมาก คือวันนั้นอะไปเล่นงานที่อะไรบอกว่าให้เป๊กคือไปเล่นงานมาแล้วค่ะกลับแวะซื้อกินโคตรอร่อยจนวันเนี้ย คือทุกวันอะเราจะอยากผ่านรังสิตเพราะว่าอยากมาเจอร้านนี้แต่วันนี้เล่นรังสิตเว้ย
เออ เออ
โคตรอร่อยมาเลยร้านสับปอปอแรกคืออะไร
เออ โอ้ my god อร่อยไหม
นี่อร่อยมาก
อร่อย
โคตรอร่อยวันนั้นเราสั่งอันนี้เนาะ
ใช่
เธอ ร้านสามปอรังสิตมาเลยตรงนี้ตรงไหนวะพี่
ตลาด 200 ปี
ตลาด 200 ปี
ตลาด200 ปีอร่อยมาก
อยู่ริมถนนเลย
อันนี้คือ
บางจาก
ปั๊มบางจาก
ลาบหมู
เอออ่ะ
อร่อยอ่ะ
เป็นไงโล่งไหมต้มแซ่บ
มันอร่อยทุกอย่างเลยวะ
อันนี้คืออะไรคุณ
น้ำตกหมู
เอาละ ชื่อร้านอะไรย้ำชื่อร้านอีกที
สามปอ
เออ
ใครตั้งคะวะ
ไม่รู้วันนี้คืออะไรคะ
ลวกจิ้มหมู
ลวกจิ้ม
แม่
นี่ลอง
หมู
คนนี้ก็อร่อยมาก
จิ้มมานี่ลองจิ้มมานี่ลองจิ้มมานี่
เป็นคนจังหวัดอะไรอะคะแม่
คุณพี่
โอ้แน่นอน
ยโสธ รเอาละ
นี่โคตรอร่อยพี่เปิดมากี่ปีแล้วตรงเนี้ย
อันนี้ของแท้อันนี้ของแท้
เปิดมากี่ปี โอ้โห 20 ปี
20 20ไม่ธรรมดานะ
แล้วแม่มีเงินประมาณ200 กว่าล้าน
ไม่ต้องพูด
นี่จ้าสาว เขาได้เอาเส้นขนมจีนมาใส่ตำถั่วจ้า มับ
แต่เราแดกอร่อยเกิน หมดไปเลย
แต่มันอร่อยจริงเหรอ
อร่อย
อร่อยมาก
อาหารขนาดนี้500จ้า แน่นอน
ทั้งนี้ค่ะต้องบอกว่าจากคอมเมนต์ดังกล่าวค่ะคุณเป๊กวรยาเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปของสาวจ๊ะที่ตอบกลับคอมเมนต์นี้ด้วยค่ะโดยสาวจ๊ะเนี่ยบอกว่าตัวเธอค่ะแทบจะไม่ได้อยู่บนที่นอนเลยต้องเดินทางตลอดต้องไปงานเดินสายตลอดกินนอนอยู่บนรถสาวจ๊ะก็เลยได้มีการถามค่ะว่าแล้วแบบนี้เนี่ยควรจะใส่ชุดอะไรดีก่อนที่สาวจ๊ะจะบอกว่ากลัวดราม่าค่ะวันนี้ก็เลยซื้อไส้กรอกเนี่ยมากินบนรถแทนเพราะว่าใส่ชุดนอนอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าหลังจากที่หลายๆคนค่ะได้ฟังคำอธิบายของสาวจ๊ะเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะเพราะว่าชีวิตของสาวจ๊ะต้องบอกว่าส่วนมากเนี่ยจะต้องอยู่บนรถค่ะเพราะเดินสายร้องเพลงข้ามจังหวัดไปมาค่ะแทบจะไม่ได้อยู่บนที่นอนเลยจนชาวเน็ตคนดังกล่าวที่เข้ามาคอมเมนต์สาวจ๊ะก็ต้องบอกว่าภายหลังค่ะเขาก็ได้มีการเข้ามาขอโทษขอโพยเลยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เธอ
อะไร
มีคนบอกว่าชุดนอนอ่ะต้องอยู่บนที่นอน คลิปที่เธอไปกินร้านส้มตำอ่ะ
อ๋อ ที่ใส่ชุดนอนตะกี้นะ
เออ
อยู่บนที่นอน
เออ
ไม่เคยติดตามชีวิตกูเลย กูไม่เคยอยู่เลยค่ะ ที่นอนกูนะที่นอนกูคือตรงนี้ค่ะ
นี่
เนี่ยแล้วเล่นวันนี้เล่นงานโคราชเนี่ยอะ
เออ
แล้วจะ ใส่อะไรเธอจะนั่งรถอะเอาไงฮะ
อืม
แต่ก็ฟังก็หน่อยเนี่ยก็เลยซื้อขึ้นมากินบนรถ
เออ <laughs> จบไปเหรอ
เออ หาวิธีให้อยู่บนที่นอนให้ฟังหน่อย
เออ เอออ่ะ
เก่งเกินขอบคุณพี่สนุกค่ะ
เออ เออ <laughs>
ไอเรามันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักร้องสายเปย์ซะแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศหลังเสร็จคอนเสิร์ตนะคะจ้าก็จะมีแบบว่าให้ต่อแถวถ่ายรูปเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้พิเศษนิดนึงก็คือพกขนมจีนน้ำยาค่ะ ไปอย่างละ10 โล เพื่อไปแจกแฟนคลับ แล้วก็เอาถ้วยเอาช้อนไปให้แฟนคลับด้วยดูนะคะ แฟนคลับเยอะขนาดนี้นะคะ รอถ่ายรูปแล้วก็ได้กินขนมจีนกันด้วย หลายคนก็ชมว่าพี่จ้าขนมจีนอร่อยมาก ชื่นใจอ่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณชาวนครปฐมมากๆนะคะ มีโอกาสแล้วเจอกันอีกทีนะคะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว